ตัวอะไรครับ
จับไหม
อืมให้พ่อจะจับ
มาพี่
พ่อไปจับได้เลย
พ่อ
เดี๋ยวคนหนึ่งอุ้มลูกอ่ะ
เออเออ เออ
สามคนก็ได้เอาครอบครัวมาพี่
เออ
ไม่เอาค่ะถ่ายเลยค่ะ
จับแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
อัน
จีนก็เอาน้องยืนดิ
เอาไม่กัดเออเอาไม่เป็นไรเออไม่เป็นไร
อุ้มเลย นี่ ใกล้ใกล้ใกล้ๆพ่อจับโอ้ยงั้น
ระวังกัดน้องนะระวังกัด
เอาพ่อจับ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของหาง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของหางแล้วจินดูตัวอะไรครับ
อ่า อ่ามองกล้องหน่อย
จินดูนี่
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สาม หก สอง แปด แปด ห้า นะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่ที่ อ่า จังหวัดหนองบัวนะครับอำเภอโนนสังเช่นเดิมนะครับผมวันนี้นะครับ ไม่ได้มาซื้อวัวนะครับผม <laughs> ผมมาส่งหนูนะครับ อ่าพอดี อ่าเห็นว่าเป็นเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับเป็นครูด้วยนะครับหันมา เลี้ยงพวกวัวพวกหนูนะครับก็เลยสั่งหนูมานะครับยังไงก็ ไปหาท่านกันเลยนะครับไป อ่าวันนี้นะครับผมอยู่กับ เจ้าของฟาร์มนะครับผมอ่าแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับผมชื่อ เจนภพสุภาพกิจครับชื่อเล่นเรียกว่าเจนครับ
ครับผม ครับผมอ่าอยู่ที่ไหนครับตรงนี้
ตอนนี้อยู่บ้านศรีสมบูรณ์ครับ
ศรีสมบูรณ์นะครับ
จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผม อ่าอยากจะทราบนะครับประวัติคร่าวๆนะครับของชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
เจนครับพี่
คุณเจนเนาะ อ่าเป็นยังไงมายังไงครับ
อ๋อก่อนที่จะมาทำหนูใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่าประวัติครับ
ก่อนหน้านี้ครับ
อ่า
ก็สอนเป็นอัตราจ้างอยู่ อุดรเนี่ยแหละครับบ้านเราบ้านเกิดอยู่อุดร
อ๋อเหรอครับ อ๋อเหรอครับ
แล้วก็ได้ย้ายมาอยู่นี่กับแฟนอยู่บ้านแฟนอยู่หนองบัวลำพู
อ่าครับผม อ่า
ได้มา สอนอยู่นี่อยู่บ้านกุดกวางสร้อย
อ๋อบ้านกุดกองสร้อยครับ
ครับแล้วก็
ครับผม
พ่อตาพ่อตาได้แนะนำมาเรื่องการเลี้ยงหนู
อ่า
แล้วก็พี่อาร์มเมื่อกี้นี้
อืม
ครับ
คือเห็นว่ามีวัวด้วยใช่ไหมครับเห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นครับผม ตัวละเท่าไหร่ครับเป็นแสน
โอ้
<laughs> ครับผม แล้วทีนี้อ่าคิดอย่างไรครับ การเลี้ยงหนูเนี่ย คิดยังไง ถึงอยากเลี้ยง
ทุกวันนี้หนู
อ่า
คนก็หันมาสนใจเรื่องหนูนะครับ เพราะว่าอร่อย
อ่าครับผม อือฮึ
ขายง่ายมีตลาดรับ
ครับ อ่า
ครับ ก็เลยมาสนใจเรื่องหนูเนี่ยแหละครับพี่
อ่า ครับผม
อย่างหนึ่งที่ดูแล้วก็คือการเลี้ยงระบบอยู่ในท่อมันดูแลง่ายใช่ครับ
มันง่าย อ่าการจัดการดีนะครับ
จัดการดีครับพี่
อืม แล้วก็คือเอาง่ายๆว่าเราใช้เวลาในการจัดการเขาไม่นานนะครับ ใช่ไหมครับ อ่านะครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ย คิดนานไหมครับ ถึงอยากถึงเลี้ยงอะครับ คิดนานไหม
ก็สำหรับผมนะครับคือไม่ต้องคิดเลย
ไม่ต้องคิดเลย ทำเลย เขาเรียกว่าคิดได้ทำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คิดก่อนทำก่อนประสบความสำเร็จก่อน
มองมองแล้วมองแล้วมอง
ใช่ไหม อ่า
มองจากคนอื่นหลายๆคนนะครับ
ครับ อ่า ครับผม
แล้วก็ชั่งใจอยู่ตัดสินใจครับผม
ครับ ครับ อ๋อ ตัดสินใจอยู่ ก็เลยลง อ่า วิธีจัดการก็ถือว่าสุดยอดเลยครับ
ไปถ่ายกับน้องจินเลย
บอกเราๆนี้
ไปวัวมันไปมากินอ้อยมา
ไม่ครับยาก
อ๋อยาเนเปียที่พ่อบดเหรอ
ครับ หนูก็กินได้นะครับตัวนี้
อืม
ทำระบบน้ำอย่างดีเลยผมก็เอาหนู
คือหัวข้างในต้องเป็นหัวทองเหลืองนะฮะ
ทองเหลืองสเตนเลสก็ได้
มันจะ
แต่
น้องจิน
ถ้าไม่อยากเปลี่ยน
ตัวอะไรครับ
จับไหม
อืมให้
มาพี่
พ่อจับพ่อ
พ่อกระจับได้เลย
เดี๋ยวคนหนึ่งอุ้มลูกอ่ะ
เออเออ
อ๋อ
สามคนก็ได้เอาครอบครัวมาพี่
เออ
ไม่เอาค่ะถ่ายเลยค่ะ
จับแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
อันนี้
จินก็เอาน้องยืนดิ
เอาไหมมันกัดเออเอาไม่เป็นไรอ่าไม่เป็นไร
อุ้มเลยพ่อ ใกล้ใกล้ใกล้ๆพ่อจับโอ้ยแมนเอาพ่อจับ
ระวังกัดน้องนะระวังกัด เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อุ้ย
ของหาง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของหางน้องจินดูตัวอะไรครับ
อ่า อ่า มองกล้องหน่อย
จินดูนี่
หนึ่งสองสาม
อ่าให้พี่เขาถ่ายก่อน อ่า โอเค ได้ยัง
มองหนูอย่างเดียวเลยโอเคแล้วค่ะ
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียตัวผู้ครับ
สู้ค่ะ
ตัวเมียตัวเล็กกว่า มาหนูลงเลย มา
ครับ
เอา
เอาหนูลงก็หนูลง
จะให้จับลง เอาผมจับ
โอเคครับ
เจนปล่อยน้อง
ของเขาลง
อ้นระวังอย่าไปใกล้หนูนะลูก
จะไปเยีย เยียรูหนูเอา ดังนั้นพี่ก็เตรียม
เล่นอยู่นี่แหละ
น้ำเลยก็ได้ เดี๋ยวผมลงให้
เตรียมน้ำเลยนะฮะ
ครับ พี่เตรียมน้ำผมจะลงให้
เร็วๆเล่นอยู่นี่แหละ
ครับขอบคุณครับพี่
ครับผม ว่าปกติจะให้ลูกค้าสัมผัสหนูด้วยไงเอาพ่อสัมผัสพ่อไปทางร้อน น้อง น้องอะไรนะ น้องอะไรนะ
น้องจินจินครับ ดูสินะดูหนู เขาเรียกว่าหนูครับ หนู หนูอาม
อืม เปลี่ยนชุดมาแล้ว อ่ะพ่อ
บ่บ่อนี้เลยเนาะ
ครับผม
อ๋อเมื่อกี้พี่อามใส่ชุดมาถ่าย
ไปเบอร์เรา
ไม่ใช่ เมื่อเมื่อเช้ามาชุดนั้นเลย เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ชุดนั้นเลย
อืม หลังจากลงหนูแล้ว แล้วเป็นยังไงครับ รู้สึกดีใจไหม
ดีใจครับ
ครับหนูผมเป็นยังไงครับ
โอ้หนูรู้สึกว่าสมบูรณ์มากเลยครับพี่เห็นเห็นแล้วชื่นใจดีครับฟาร์มนี้
อ่า ครับผม อ๋อโอเคครับ อ่า ต่อเรื่องอาหารเนาะ อาหาร อ่า มีอะไรจะถามไหมครับ
อยากจะถามว่าหนูนี่การกินของมันเป็นยังไงแล้วก็อาหารเราควรให้แบบไหนอะไรแบบเนี้ยครับพี่ที่มันให้มัน ให้เขาอ้วนได้เหมาะกับ
อ่า
การตอนตอนเก็บเกี่ยวตอนช่วง
ครับผม อ่า ของผมจะใช้อาหารอยู่ที่อาหารหมูเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็อาหารปลานะครับ อาหารปลา ปลาอะไรก็ได้นะครับ อ่า อาหารนี่คือผม เป็นอาหารปลานี่คือมัน มันถูกเอาง่ายๆเลยครับ มันแต่โปรตีนจะสูง แต่พวก อ่า สรรพคุณพวกยาอะไรไม่ค่อยเยอะ เราก็ต้องใช้อาหารหมูเล็กเพื่อเสริมเข้าไปอีก ไม่ให้เขาป่วย ไม่ให้เขาขี้ไหลนะครับ ถ้าให้อาหารปลาดุกอย่างเดียวขี้จะไหลทันทีนะครับ ก็อาหารหมูเบอร์หนึ่งเบอร์สองใช้ได้ครับผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ครับ
หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วทีนี้พวกอาหารเสริมนะครับ ก็จะมีหญ้าเนเปียที่ปลูกไว้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ให้ได้นะครับ
ครับ
คือคือวันไหนให้หญ้าเนเปียนะครับ ก็ลดอาหารลงนิดหน่อยนะครับ ลดอาหารลงนิดหน่อย ถ้าวันไหนให้มันก็ลดอาหารลงนิดหน่อย เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ผมไม่แนะนำว่า วันไหนให้หญ้างดอาหาร ผมเคยให้แล้ว บางตัวเขาก็จะไม่กิน บางตัวเขาก็จะกัดเล่นเฉยๆ หนูจะผอม
ครับ
อันนี้เป็นเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะฮะ อ่า เอาง่ายคุณพี่อะไรนะชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเจนครับ
ทำงาน อ่า จากคุณเจนนะครับ เป็นครูนะครับ
ครับ
หันมาเป็นเกษตรกรนะครับ เลี้ยงหนูเลี้ยงวัวนะครับ อ่า อยู่บ้านเราสุขใจนะ
บ้านสีสมบูรณ์ครับ
อ่า ไม่ให้อยู่บ้านเราอะสุขใจ
อ๋อสุขใจดีครับผมอ๋อ
สุขใจดีนะครับ อ่า ไปเป็นลูกจ้างเขาก็เหมือนเดิมนะเนาะ ครับผม
ครับ
อ่า ก็ มีอะไรถามอีกไหมครับ พวกอาหาร
โอ้ไม่มีแล้วพี่
เดี๋ยวเอางี้ add เบอร์ผมมาแล้วก็ไอแล้วผมจะส่งลิงก์ไปให้วิธีให้อาหาร
ครับ
อ่าอ่าคุณอาร์มให้เซ็นสัญญาไหมหรือว่าให้คุณอาร์มคนเดียว
นี่คุณอามให้เตรียมมาชุดเดียว
อ๋อ
อืม
ก็ถ้างั้นก็เป็น
เป็นอยู่กับคุณอาม
รวมที่นั่นนะ
ครับ
ครับ เพราะปกติจะเป็นมีสัญญานะครับ
อืม
แต่ผมรวมอยู่นั่นยี่สิบชุดแล้วล่ะครับอ่านะครับ ถ้าหนูเป็นอะไรเกิดอะไรมานี่ก็โทรหาคุณอามหรือผมก็ได้ ก็จะอ่าภายในหนึ่งเดือนเราก็จะเคลมให้นะครับ
อืม
เพราะว่ามันไม่ไกลมันไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ
โอเคอ่า เดี๋ยว add เบอร์ผมไว้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้เป็นลิงก์พวกอ่าติดตามทาง
ครับ
YouTube ผมก็ได้ไล่เลื่อนดูว่า
ครับ add เบอร์ได้เบอร์อะไรนะครับพี่
เอาโทรศัพท์มาเลย
ครับผม
คุณพ่อชื่ออะไรครับ ผมสุนทรครับ พงศ์สุนทร
ครับพี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
สองแปดแปดห้า
สองแปดแปดห้า
ครับ
ครับ
ครับ เพิ่มจากจากเบอร์นะครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ไอ ดี ผมมันมันน่าจะจำยาก ผมอ่าสมัครผ่านอีเมล
ครับผม
ครับ โอเค ปิดเลยเข้าจบรายการได้แล้ว สุดยอดนะครับอ่าฝากอะไรนะครับกับตลาดหนูนะครับ คิดว่าตลาดหนู
ครับฝากฝากสำหรับคนที่ต้องการจะเลี้ยงหนูนะครับเออ
อ่าครับผม
ตลาดหนูก็เป็นตลาดที่เปิดรับใหม่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ครับ
ก็ฝากถึงทุกๆคนที่สนใจมา
ครับ อ่าครับ
อันนี้คือฟาร์มใหญ่ที่ทางเราติดต่อไปคือเป็นคนรับของเรา
ครับ อ่าครับผม
คือถึงจะมีหนูน้อยหนูมากแต่ถ้าเกิดเออคุณต้องการขายคือ
อ่าก็โทรมา
พี่เขารับเสมอ
ครับผม
ครับผม
อ่าครับผม อ่า สุดท้ายครับผม สุดท้ายสุดท้ายจริงๆ อยู่ที่ไหน
ตอนนี้นะครับฟาร์มนี้อยู่ที่บ้านศรีสมบูรณ์นะครับ เป็นฟาร์มฟาร์มชื่อว่าอันตัวเล็กนี่เลยครับชื่อฟาร์มจินจินฟาร์มครับจินจินฟาร์มครับผม
มา ได้ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ จินจินฟาร์มนะครับผม
ครับ
จินจินฟาร์ม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อ่าเบอร์โทรครับ เบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์แปดหกแปดสี่หนึ่งเก้าสี่สามแปดครับ
โอเคครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
ครับผมหนูพุกใหญ่อุดรนะครับ โอ้ย <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ ครับผม ห่วงลูก การเตรียมบ่อนะครับ ก็เราจะใส่แกลบแล้วก็ อ่าฟางนะครับ ฟางอัดฟางนี่นะครับ
ครับ
ประมาณ ประมาณอันเนี้ยต่อบ่อนะครับ ประมาณเนี้ย
ครับ
ครับฟางประมาณ
กำหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ประมาณสองตักนะครับ ใส่ใส่ตรงนี้มันเพิ่งเพิ่งขาดใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้แห้งเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อประมาณสองตักนะครับ เราโรยให้มันพอดีพื้น แบบนี้นะ ประมาณนี้ก็ได้ละโอเค พี่ใส่ฟางเลยก็ได้ครับเดี๋ยวพี่ใส่
กระจายใช่ไหมฮะ
ครับผม ที่จริงโยนโยนลงก็ได้แหละแต่ว่าเราก็ พิถีพิถันหน่อยนะ ใส่อย่างนี้เลยดีกว่าเนาะง่ายดี พื้นต้องแห้งเลยนะครับ แห้งอยู่ใช่ไหม
แห้งครับ ล้างตั้งแต่เช้าแล้วฮะตอนนี้
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ผมก็อยู่อุดรเหมือนกันนะเพิ่งได้ย้ายมานี่
อ้าวอยู่ อ๋อเหรอ
ย้ายมา อยู่กับแฟน
อ๋อ
มาสอน สอนเด็กอยู่ปสามครับ
อ้าวเหรอเป็นครูเหรอครับ โอ้ดีดีดี
พ่อตาพาทำมา
อ้าวเหรอ พ่อสอนอะไรพ่อ
เนี่ยครับพ่อตาพาทำทุกอย่าง
อ๋อทำนึกว่าสอน
อ๋อ
อ๋อโอเค
ผมก็ชอบแบบนี้ฮะ
ครับใช่ใช่
สบายใจดี
ครับ แอบมาอีกครับผม
น้ำมันสูงเหมือนบ่ครับเนาะ
แมนครับ เดี๋ยวจะแนะนำน้ำเนาะบัน
โอเคออกมาครับ
โอ้โห เรียบร้อย โอเคต่อไปนะครับ อ่าระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำ ครับ ใกล้
ครับ
ระบบน้ำพี่แกใช้เป็นระบบขวดเนาะระบบขวดอันนี้จะ อ่าพูดตรงๆว่า
หนูจะกัดใช่ไหม
สูง
สูง
สูงก็เอาลงมานิดนึงก็ได้ครับ มันจะไม่ต้องใช้อิฐบล็อกใช่ไหมครับ
ครับ
เอาลงมาประมาณนี้ครับแต่ตัวนี้ <coughs> แนะนำให้ไปซื้ออ่าเป็นทองเหลืองนะครับ ข้องอนครับทองเหลือง
ข้องอทองเหลือง
ใช่ครับตัวนี้จะกัดแน่นอนครับจะกัดเลยล่ะ ไม่เหลือ แล้วข้างข้าง ข้างหน้าข้างตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ มันจะ ผมแนะนำเป็นหกหุนนะครับหกหุนนะครับถูกแล้วครับคือไม่ต้อง ไม่ต้องปิดนะครับ เวลาเราล้างตรงเนี้ยเราต้องคว่ำตรงนี้ลงครับนี่คว่ำตรงนี้ลงลง ขี้เขาจะไหลออกไปถ้าถ้าไม่คว่ำเนาะ มันก็จะอยู่ในนี้ครับ ก็จะไม่รอดถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วหัวอาหารที่ให้หัวอาหาร ครับที่ให้อาหารถือว่า โอเคเลยครับสี่นิ้วใช่ไหมพ่อ สี่นิ้วตัวนี้ครับ ดีสำหรับพ่อแม่พันธุ์นะครับ ถ้าเป็นหนูขุนก็ต้องใหญ่กว่านี้เนาะนะครับ อันนี้ดีครับก็คือว่าโอเค แต่ให้สูงกว่านี้นิดนึงนะครับ สักประมาณ ประมาณสักแปดเซนก็ได้ครับ ขึ้นมานิดนึง ก็คือถ้าแกลบถ้าฟางอะไรมันก็จะลงไปทับนะครับ ให้สูงประมาณ นะประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ได้ อ่า ฝาปิด ผมแนะนำเป็นหกมิลนะครับ จะได้ทน แต่ แต่ตัวนี้สี่มิลมันก็ถือว่า อยู่ในร่มอยู่ในโรงเรือนก็ใช้ได้
ครับ
อนาคตน่ะ มันก็จะ อันนี้ลงมา
ครับ
ก็โอเคนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ามองกล้องหน่อย
กินดูนี่ หนึ่งสองสาม
เอาให้พี่เขาถ่ายก่อน อ่า โอเค ได้ยัง
มองหนูอย่างเดียวเลยโอเคแล้วค่ะ
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียตัวผู้ครับ ตัวเมียจะตัวเล็กกว่า มานี่ลงเลย มา
ครับ
เอา
เอาหนูลงก็หนูลง
จะให้จับลง
โอเคครับ
เอาผมจับเขาลง
เจนปล่อยน้อง
โอ๊ยระวังอย่าไปใกล้หนูนะลูก
จะไปเยีย เยียรูหนูเอา ดังนั้นพี่ก็เตรียม
มันเล่นอยู่นี่แหละ
น้ำเลยก็ได้ เดี๋ยวผมลงให้
เตรียมน้ำเลยนะฮะ
ครับ พี่เตรียมน้ำผมจะลงให้
มาเดินเล่นอยู่นี่แหละ
ครับขอบคุณครับพี่
ครับ ว่า ปกติจะให้ลูกค้าสัมผัสหนูด้วยไง เอาพ่อสัมผัส พ่อไปให้ ติดช้อน น้อง น้องอะไรนะน้องอะไรนะ
น้องจินจินครับ มาดูที่นานดูหนู เขาเรียกว่าหนูครับ หนู หนูอาม
เปลี่ยนชุดมาแล้ว ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับ สุดยอดนะครับอ่าฝากอะไรนะครับกับ ตลาดหนูนะครับ คิดว่าตลาดหนู
ครับฝาก ฝากสำหรับคนที่ต้องการจะเลี้ยงหนูนะครับเออ
อ่าครับผม
ตลาดหนูก็เป็นตลาดที่เปิดรับใหม่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ครับ
ก็ฝากถึงทุกๆคนที่สนใจมา
ครับ อ่าครับผม
อันนี้คือ ฟาร์มใหญ่ที่ทางเราติดต่อไปคือเป็นคนรับของเรา
ครับ อ่าครับผม
คือ ถึงจะมีหนูน้อยหนูมากแต่ถ้าเกิดเออคุณต้องการขายคือ
อ่าก็โทรมา
พี่เขารับเสมอ
ครับผม
ครับผม
อ่าครับผม อ่า สุดท้ายครับผม สุดท้ายสุดท้ายจริงๆ อยู่ที่ไหน
ตอนนี้นะครับ ฟาร์มนี้อยู่ที่บ้านศรีสมบูรณ์นะครับ เป็นฟาร์มฟาร์มชื่อว่าอันตัวเล็กนี่เลยครับ
มา ได้
ชื่อฟาร์มจินจินฟาร์มครับ
ชื่ออะไรครับ
จินจินฟาร์มครับผม
ชื่ออะไรครับ จินจินฟาร์มนะครับผม
ครับ
จินจินฟาร์ม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อ่าเบอร์โทรครับเบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สาม แปด ครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
ครับผมหนูพุกใหญ่อุดรนะครับโอ้ย <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมห่วงลูก